ใครกำลังเครียดๆเหนื่อยล้าจากการทำงานหรือการเรียนไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ ลองออกมาหาเกมสนุกๆเล่นกันดีกว่าค่ะ มาเพิ่ม energy ให้ตัวเองยกแก๊งเพื่อนหรือครอบครัวมาได้เลย เพราะที่นี่คือ GameSmith Game Center ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งอยู่ห่างจากโครงการ The Circle ราชพฤกษ์ สามร้อย เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งเกมของที่นี่มีเยอะมากจนเริ่มไม่ถูกเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาแนะนำดีกว่า
มาถึงโซนแรกก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ โซนนี้คือโซนอะไรคะเจมส์คะ
เป็นโซน วี อาร์ ครับ ก็ทางร้านของเราตรง วี อาร์ เนี้ยก็จะมีเป็นให้ตู้เกม เป็นตู้เครื่อง วี อาร์
อืม
Rock Band เกมดนตรีปาเป้า เกมขับรถแข่ง แล้วก็ขับเครื่องบินมีให้เลือกเล่นเลยเยอะแยะมากมายเลยครับ
เยอะจริงเยอะจนงงไปหมดเลย คือ วี อาร์ ที่นี่มีหลากหลายแบบหลากหลายอย่างให้ได้เลือกเล่นเพราะฉะนั้นอย่างพี่กล้วยเนี่ยคิดว่าจะเหมาะกับอะไรคะ
ถูกต้องครับ Rock Band ครับที่อยู่ด้านหลังเรานี่เองครับ
Rock Band แน่นอนอย่างพี่กล้วยนี้นั้นก็ต้องเหมาะกับ Rock Band ไปเลยเล่นเลย
โซนที่หนึ่งกล้วยขอเป็นโซน Rock Band มาเป็นวงดนตรีเลยละค่ะ เลือกได้เลยนะคะว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน นักร้อง มือกลอง หรือมือกีตาร์ วันนี้กล้วยขอเลือกเป็นมือกีตาร์ดูไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปน่าเล่นด้วย จริงๆแล้วเล่นกีตาร์ไม่เป็นค่ะ อยากลองดู แล้วก็มีเพลงให้เลือกเพียบเลย มีระดับการเล่นตั้งแต่ระดับง่าย กลาง ยากและยากมาก ขอเริ่มจากระดับง่ายก่อน คือชิลๆสบายๆ แค่ต้องกดสีแต่ละสีให้ตรงตามจังหวะพอเริ่มเล่นได้ก็ขอขยับมายากเลยค่ะ ทีนี้แหละรู้เรื่องกดไม่ทันเลยทีเดียว คะแนนตกต่ำมาก ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถเล่นเป็นกลุ่มกับเพื่อนๆพร้อมกันได้เลยนะคะ ให้ feel สมกับชื่อ Rock Band จริงๆค่ะ
มาที่โซนที่สองกันแล้วนะคะ โซนนี้คือโซนอะไรคะน้องเจมบอกหน่อย
ก็จะเป็นโซนของบอร์ดเกมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางร้านของเรานั้นจะมีบอร์ดเกมให้เลือกเล่นหลากหลายมากมายเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกปาร์ตี้เกม เกมวางแผน เกมทำคะแนน และเกมแนวเสริมสร้างมิตรภาพครับ
โอ้โห เยอะมาก อย่างนี้เลือกไม่ถูก เอางี้ มีเกมอะไรที่จะแบบให้พี่กล้วยได้เล่นบ้าง
เพราะทางร้านเตรียมเกมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อุ้ยจะไม่บอกใช่ไหมว่าคือเกมอะไร
ยังไม่บอกครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ากล้วยจะได้เล่นเกมอะไร เย้
โซนที่สองกับบอร์ดเกม ยุคนี้ไม่มีใครไม่รู้จักบอร์ดเกม มีเกมให้เลือกเยอะมากถึง ห้าร้อย กว่าเกม เลือกไม่ถูกเลยค่ะ ก็เลยให้เจ้าหน้าที่แนะนำเกมง่ายๆ เบาสมอง เน้นสนุก และเราก็ได้เป็นเกม Guessed Bridge เกมจับผี เป็นเกมเปิดไพ่หยิบสิ่งของตามไพ่สั่ง ซึ่งเกมจะให้เราฝึกการสังเกตว่าไพ่ที่เราเปิดขึ้นมาต้องการให้เราหยิบอะไรออกมา ให้สังเกตจากสีและรูปร่าง แอบงงแล้วก็มึนเหมือนกันนะคะ แต่สนุกมาก ซึ่งเกมนี้เนี่ยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเล่นกับเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้ ต้องลองด้วยตัวเองแล้วจะรู้ค่ะว่าสนุกจริงๆ
มาถึงโซนที่สามกันบ้างแล้วนะคะ โซนนี้คือปืนเยอะมาก อันนี้คือโซนอะไรคะเนี่ย
ตรงนี้เป็นโซน laser tag นะครับ
ปืนเยอะขนาดนี้ออขอแอบถามนิดนึงได้ไหมคะ ตรงโซนนี้เนี่ยอันตรายไหมคะ
ไม่มีอันตรายครับ เพราะที่ร้านของเราจะใช้เป็นปืนระบบเลเซอร์ครับ ไม่มีอันตรายต่อร่างกายแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นเล่นได้สบายๆ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวโซนนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปลุยกันค่ะ
มาถึงโซนที่ สาม ค่ะ โซนที่เรารอคอยยิงปืน laser tag สนามจะเป็นสนามเปิดสามารถจุคนได้ถึง สี่สิบ คนเลย โดยเกมมีหลายรูปแบบให้เลือกเล่น และก็มีปืนให้เลือกตามถนัด กล้วยก็ขอเป็นปืนใหญ่ไปเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้ต้องมีการแบ่งฝั่งเป็นสองฝ่าย พอเราพร้อมปุ๊บก็ลุยปั๊บเลยค่ะ แต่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 ขอย้ำตรงนี้ก่อนนะคะว่าเกมนี้ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เจ็บตัวแน่นอนค่ะ แค่อย่าวิ่งสะดุดเท้าตัวเองก็พอ ซึ่งโหมดที่กล้วยเล่นนะคะ ก็คือโหมดที่สามารถกลับมาเติมชีวิตโดยการโหลดเลือด แล้วก็โหลดกระสุนได้ ซึ่งกล้วยเนี่ยก็ตายหลายรอบมากเลยนะคะ แต่ทีมของกล้วยนี่เก่งสุดๆไปเลยค่ะ ผลการแข่งขันของวันนี้เนี่ยก็ทำให้ทีมของกล้วยเป็นฝ่ายชนะไป เย้ สนุกมากๆเลยทุกคน ยิ่งมากันเยอะๆเป็นทีมเป็นแก๊งเนี่ยรับรองว่าจะมันกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าแน่นอนค่ะ
มาที่โซนที่สี่กันบ้างค่ะ โซนนี้คือโซนอะไรคะเจมส์
โซนที่สี่ของเรานะครับจะเป็นโซนของ golf area นะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นสำหรับลูกค้าที่อยากเล่นกอล์ฟไดกอล์ฟนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้เลยครับ
ก็คือจะเป็นการตีกอล์ฟแบบไหนคะ
เป็นการกอล์ฟ simulator ค่ะจะไปกินตีไดกอล์ฟเข้าจอตัวโปรเจคเตอร์ครับ
มันเหมือนตีกอล์ฟจริงๆเลยไหม
เหมือนเลยครับ
โอ้ยพูดอย่างนี้แล้วอยากจะไปเล่นกอล์ฟมันขอไปเล่นกอล์ฟเลยนะคะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ
อ้าวทำไมอ่ะห้องยังไม่เปิด
อ่าพอดีว่าที่ร้านมีกฎอยู่ว่าถ้าลูกค้าจะเล่นกอล์ฟอะครับ ต้องมีไม้กอล์ฟมาเองด้วยครับ
งั้นเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวต้องพกไมค์กอล์ฟมาเองจะได้มาเล่นกอล์ฟที่ห้องนี้กัน
ได้เลยครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณน้องเจมมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกล้วยและพากล้วยเนี่ยไปเล่นเกมสนุกสนานมากเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ